สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าส้มส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเอง สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่ฝั่งไทย
ได้นะมาบิ๊กมัน
เบิ่งชีวิตประจำมื้อประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ ป้า เลี้ยวมาทั้งพี่ผัดพากันกินข้าวที่อันนั้น
เอาเอา
อิหยังอ่ะนะ อิหยังลูกแซ่บ อ่า
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อแล้วว่าลูก ว่าลูก
โอ้สบายดีป่าลุง
ข้าวน้ำกันแซ่บๆต้มชีเอาบวง
เอาเอิ้นทำไหมลูก
เอาบวงเอาบวงเออ
เอิ้นป้าลุงกินข้าวทำไหม
เออ
กินข้าวเด้อป่าลุง
ข้าวกับหยังบอกเพิ่นที่ลูก
ลาบสิ้น
ฮะ
ต้มชีลูกล่ะ
เบิ่งกิน
สิ้น
กินข้าวกับหยังเบิ่งเบิ่ง
ต้มชีนกับแจ่วพี่อ่ะ
เออ
แกะบ่ลูก
จำแจ่วเสย
กินเป็นเป็นกินชีนก็เป็น
อื ม กินหยังก็เป็น
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน
แซ่บบ่
มาแต่จังหันแม่น่ะกินมาแต่จังหันพูดก็พอเมากินอยู่วัด
ลุงจำหันกับอะไรกินอยู่วัดขึ้นมาแล้วป้าเม้า
มาแล้วก็พวกนี้อุ่นให้
เบิ่ง
แนวกินนะ
ได้ยินเสียงปากอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มเห็ดย่างว่ะ กินข้าวเด้อป้าเม้าอาจารย์ห้วย
โอ้ยเอาเอาออกยังลูกหลาพักมันโคตรมันจะมีวิตามิน
ลี่กินบ่บ่ได้ลี่แล้วนั่งอยู่เตียงว่าซั่น อ่ากินเป็นตาแซ่บแต่
น้ำบกด กดมาเฮียงน้ำ
เขากินตับ
ฮะ
เขากินตับ
โอ้ยเลือดเลือดมันลูกหลาบ่แม่นตับ
ตับบ่ลูก
เลือด
น้ำหมูกินเบิด
เออหมอมกินเบิดโลด
เออเลี้ยวมาดูค่ะ
หมอมกินโลดแล้ว
อาหารฮักก็หกปีแล้วเนาะ
อือ
สิบปี
แม่ไล่เอ้ยลูกชายผู้เดียวเจ้าก็แพงกันเนาะ
กะแพงตัวเนาะสร้างเป็น
แพงลูกที่ไปแพงพอได้พ่อใหญ่ก็เขามาเลย เอิ้นพ่อใหญ่กินเขาแหละ
โอ้ เบิ่งนิ้วมือเพิ่นผมน่ะอยากตัดยาวโพด
ตัดเงาหากระตัดจักหน่อยแม่เอาไปตัด อีก
ไปที่สว่าง อยากเปลี่ยนสีผมให้เป็นสีขาวเลย
อาย
อ้าว <laughs>
จะเอาบอสีแดงกี่คือ เอา
โอ้ยว่าเอาไปแล้วบาด
โอ้ยชงการพ่อลูกจะเปลี่ยนสีผมชงการแม่เหตุให้เด้อ
สีขาวพอ
เดี๋ยวปอยนี่สีแดงปอยนี่สีผ้า ปอยนี่สีขาวเอาบอก
สีแดงสีดำ
เอ้ย ชงการพ่อ ตื่นมาก็ห่อนฝนที่ตกอยู่ได้
ได้สิมีเงินซื้อสีเอาหลายสีกระดอก สีเดียวยังว่าเศร้าบาทหนึ่ง
น้องชียังแพ้
กล่องหนึ่ง
เออเอาไว้จุของออกเขา
ได้สิมีเงินซื้อเอาหลายสี กล่องละเศร้าบาทกล่องหน่อยนะ
ไว้นี่แหละ อยากก็ไปเห็ดกินเด้อของกินจ้ะ
ฮะ
ป้าพ่อใหญ่
ไปสิกินอยู่บ้านมันสิกินอยู่นะ กินลงท้องไปท้องมันโลด
เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ไทยเขามาส่งบ่ติง
เออต้องพักน้ำเลย แม่นบ่
แนวกินในตู้น่ะไปเห็ดกิน
สบายดีเอา
เออสบายดีพี่น้อง
อยู่ไทยอยู่ไทยเขามาส่ง
ลูกป่าเอาอา
ยังค่ะเมาค่ะ
<laughs> มึงดูลูก เออ ไอเด็กหยังไอเด็กอันเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเป็นแล้ว
เอาหน้าไอ้เทิงน้ำบกเบิดดิเต็มเต็มหันได
มันสิเต็มจังเด้อ
เต็มมือควานนี่จัง
เครื่อง มาตัวมาก้นกี่ไทยอยู่นะ
โอ้ยกระถ่วมโลด เนาะ
โอ้ยพอเลี้ยงบึงการมันกูหูเนาะ
โอ้ยแซ่บแท้ๆ
กินข้าวเด้อ
มันพอดีเลยเฮ้ยก็เอา
แซ่บแห้งบ่
ไอ้พอดีจัง
โอ้ยแซ่บ
นำมันวะ
โอ้ยว่าแต่มันมีน้ำคอยเมื่อได้คอยนำเมื่อนั้น
ดำหมด
เป็นแซ่บแห้ง
เออ เออพระดูดบุญไว้แล้ว
ก็ดูดแล้ว
ซื้อที่เขาดีกว่าแล้วเถอะ
กินข้าวน้ำกันเด้อป้าลุงเอ้ย
เออ
ต้มต้มแซ่บ
เพิ่งได้กินข้าวหะนะ
เออกิน เนื้อใหญ่ว่าซั่น
อ่า
กินอันมาม่านะกะเฮ้ยว่าในเบิดซอง อ้าโธ่ เขากินยังกับเป็นตาแซ่บกินชมกินแซ่บเป็นตาแซ่บเบิดนะ
มา
แต่อยู่พุ่นบ่ได้กินแม่ว่ากินดำคำดำได้มาเห็นเอื่อยนั่นไอ้หมากสังพาหมากสังใส่
เขากินข้าวแซ่บเนาะ ดีเด้
เปียกนวลนำเอ้ย
ตื่นมานี่เรียกลายยังวะ
มะขามนั่นถ้าแม่นเต็มถ้วยนี่ชามคนเขานี่บ่ได้พอข้าวได้เฮ้ยเช็ด
ป้ากินสมนะ
เออ
โอ้ย
กินมะขาม
ตักน้ำขึ้นเที่ยงอีกเต็มอีก
อืม
มันลืมกูลืมมาเขาโอ้วะ
คอยบอกละเด้ว่านะคอยสิหนึ่งอยู่บ้านเด้อคอยถึกจังหัน มือหนึ่งบ้านอยู่บ้าน
อืม
แซ่บบ่ลูก
มือหนึ่งอยู่หน้ากันนึง
ชี้มือไผ
ซื้อมือไม่ไร
โอ้ย ชี้มือไม่ไล่แซ่บ
คันบ่แซ่บเขาหูจักใด
ฮะ
บ่แซ่บแท้ๆแม่เอ้ย
เออ อันนี้แซ่บ
เออ
อยากจนอื่นน้ำลาย
โอ้
ลืม
แซ่บจนกลืนน้ำลาย
กินข้าวแล้วอาบน้ำเด้อลูกเด้อจังออกเมื่อน้ำจังแข็งแรง
แม่นเอื้อยลืมลืมหมดต้นหอมเนี่ย
กินข้าวแล้วอาบน้ำ
ต้นเราก็ลืมนะต้นหอมก็ว่าน้ำอยู่
อาบอยู่นะ
โอ้อาบตอนมื้อเธอเดียวบ่
เออ
อืม
อาบเธอเดียวมันจังไวไวมันจังไว
เอา
มันก็ห่อนตัวลูกยามเช้าเขาก็อาบ
มันฮอด แม่อาบแล้วแล้วได้แม่จังลง
ให้ขอกระจ้างเลย
ป้าสดน้ำจนเบิดเลย
มา เสียต้นหน่อไม้ให้
เบิดแล้วสดน้ำแซ่บหลาย
หาหน่อไม้ก็บ่มี คิดว่าหน่อไม้เป็นหยัง ฮะ
ใหม่ในใจมันบ่ได้ลาย
คือนัวแท้
ข้อยก็มาต้มที่มกให้เขา
เบิกอาสิเตรียมไปขายมะกล้วย
นัวได้เฮ้ย
เอียงนัว นึกว่ามะกล้วยนัว
<laughs> เออเตรียมจิบปลาคายกล้วย เอาไปอยู่บ่มาเขียวนี่
สิได้ดำหน้ากับปะนันบ่จังมือใด
คันพ้นตกนั่นดำและกาบพอดำเลยพี่น้องเอ้ยหางน้ำยังบ่ได้มี
เออก็เอาเบิ่งพอดี มัดก็มัดยากแล้ว
บ่ยากดอกจำนี่
ผมกล้าใจขึ้นเนาะ
เออกะแต่ขึ้นให้มันขึ้นก่อนอะ
นะ
เออให้มันให้มันขึ้นนั่นแหละ
มันจีไปบัด มันจีไปบัดได้คันซะ
มาไล่ยังวะนี่
กินแล้วลูกซีดมัน
กับพิวได้เนาะ กับพิวตื่นแล้วบ่
ยังกะพิวน่ะบ่ทันตื่นพวกนี้กินข้าวแล้ว ตื่นช่วยมันน่ะนอนดึกมันนี่ก็นอนหัวค่ำได้กลับมาเพิ่นนอนโลดได้
เอ อ เออยังบ่ตื่นหมอน่ะ
เออ
กับพิวยังบ่ตื่นพี่น้อง
เอาบอกกล้วยนี่กินไหม กับข้าวน่ะ บ่บ่กินบ่ไผก็แต่บ่กินบ่ เบื่อแหละเบื่อกล้วยเบื่อแหละ แหน่
บ่อยาก
เบื่อกล้วย
กินแต่ทอดน้องเบื่อ
เอาในแม่สะลูกวีหนึ่งไว้
แม่จะทอดแล้วกินเลย
เอา บ่มันกายยามแล้วกินทุกโลดตัวนี้
ทอดมันเอาน่ะลูกมันยาก กินโลดลูกเอ้ยหนึ่งกินโลดทอดนะโอ้ยเผื่อจะไปซื้อน้ำมันอีกซื้อแป้งอีก งานใหญ่ได้ลูก
จุหนา
ตื่นมาเลยขึ้นจะเซลอยู่
จุหนาจังคายใช่ไหมก็ได้คายดอกคนละวีดัน
พูพูลวีก็ไป
เฮ้ย ลังแม่ใหญ่
เออ
ทุกชุดนี้นั้นเจ้าวีหนึ่งข่อยวีหนึ่งหลังวีหนึ่งแม่ใหญ่ ป้าแม่ใหญ่
เอาพูด เอาไปมา
อย่ามันพี่น้องหลายป้าเมาวีหนึ่งแม่ใหญ่วีหนึ่งหลังวีหนึ่งตัวเองวีหนึ่งเบิด
บ่ บ่ได้ บ่ได้ขายซ้ำ
แก้น้ำมาเลยวะ
เอาไปมาบ่ได้ขายซ้ำ เอาให้อัน เอาให้อัน พี่น้องเบิด ให้เช่าลังแล้วก็ให้อัน ประมาวีหนึ่งว่าซั่น มันใหญ่วีหนึ่งเพิ่นวีหนึ่งเบิด เฮ้ย ล่างเฮาปัดผิดพลาดเฮาปัดลืมตรวจเบิ่ง แท้เฮาน่ะอยากหนึ่งเหลืองๆน่ะเฮ้ยเฮาปัดลืมเบิ่ง
บ้านนี่พอดี
แท้กล้วยอยู่ในเฮือนน่ะ
เขาบ่อยากกินได้ซุปนี่นะอยากกินหนังอะนะ
เฮ้ยคันมันยังแข็งหนึ่งก็แซ่บได้
ได้อยู่เฮ้ย
คันมันแข็งหนึ่งได้หมอ ว่าเฮาก็สิเมื่อเบิ่งก็เฮาสิหนึ่งคือกัน
อันนี้แข็งอยู่
โอ้หนึ่งได้อยู่
ตัวนี้ไปให้พ่อใหญ่เท่ากับแม่ใหญ่กำสองคน
โอ้
พ่อใหญ่แควนะ
เออ
พ่อใหญ่แควน้ำบกบ่
กินกับข้าว
น้ำบกบ่แล้วว่าซั่นเพิ่นเลยบ่สิบ่ดำมัน เจ้าน่ะก็หาอันในโลกนี้นะเจ้าน่ะก็ได้หุ่นกับบักเจ้าก็
หึ ชุกได้เฮ้ย
ยังมันกำลังแก่
ก็คือบ่พังออกอีกสนะ คือบ่พังให้มันเต็มสวนซะตัวนี้ นี่แหละนี่ อากาศครึมครึมมือคำว่านนี่ฝนตกแห้งแห้ง
สิย้ายไปหม้องใหม่
เออ ฝนตกแห้งหลาย
จักถาเพื่อเดือนไม่
หักบ่เฮงปานใด
โดย
ตื่นแล้วตื่นแล
โอ้ยเจ้าบ่มาคนอยู่ทื่อเจ้าหมากคน
้วสบายดีลูกสบายดี
สบายด
อยู่เทิงีเออมาเต็งกันฮักกัน
เอฟ ซีป้าเมาทุกท่าน
เออนั่นแหละ
เลย
สบายดีลูกเบิ่งดูนะอ้ายสิเมื่อหน้าแล้วนะฮะ
เอาให้ สอบ
มึงแน่ผลงานน่ะผู้ไก่ผ่าน
สามอัน
ไหน
มันเบยได้เลยอันพันหาเลย
เหยียบยังลูก
บ่เอาเลยจ้ะ
เหยียบยังนะ
บ่เอามือพ่อ
ไถนา
ไถหน้า
เขาว่าเสือละพันอันของขา
ไปแค้นไถก็พอเด้อ
สี่อันหาพัน
ใช้สบายดีเบิ่งดู
สบายดีจ้ะลูกหล่ะ
ไปส่งมันหมดแล้วสำหรับ
เพิ่นนอนเด้อเพิ่นตื่นสวยตีอ้ายละตื่นพู
โอ้ยไปซื้อสองอันหนึ่งกับสามพัน
ว่าเขาสั่งของเขา
ไอ้หานเมื่อหน้าเลย
เอาก็บ่ซื้อแล้วคันเขาบ่บอก
สบายดีงามเลย
บ่เมื่อหน้าบ่
บ่ได้กินขนมนะ
บ่เมื่อหน้าบ่
โอ้ยปลาลุงหมูผักขนมให้กินดอก
คือมันเหงาแค่
แม่น
เบิดอะไรแต่
บางครั้งคือเงาแท้เพิ่นหากะตื่นนอน ยังบ่ซื่น
ทำไมเฮ้ย
ผู้อ้ายเมื่อละบ่เมื่อหน้าบ่มื้อนี้
เฮ้ย
ไปบ่
บ่ ป้าสิเมื่อได้
โอ้ย เอาน้ำสมมาไหว้ข่อยมาว่านก็บ่เห็นมันอยากแล้วโง่มาบ่เห็นคน
ป้าสิเมื่อได้ เสียแต่บ่มีล้ออยู่เนาะเป็นรถเข็นกูมื้อนี่
สบายมากอยู่
เฮ้อ
รถเข็นก็สบายมากอยู่
น้องหากะตื่น
สุกก้าสุกยังแล้วได้ยอดมันเลย
พุ่นไอ้หานเตรียมแล้วพุ่น โอ้ยคือแท้ๆเนาะ
ที่แต่ผมมีเข่าค้ายนี่หว่า
เมื่อคืนนี่เพิ่นพากันมานอนบ้าน ค่ำจำหัน เฮ้อ
คอยจะลงละวัดมาไผกับบ่ท่วงนุ่งเสื้อพี่
คอยเห็นอยู่คอคอท่วงเจ้าบ่แม่นติ
ท่วงนุ่งก็ได้แล้วทงผัดอยู่ในเบิด
เอาเลยมาเขียบก็มี
โอ้ เอามาเขียบเขาท่วงอยู่ได้ว่าเอาไปโบ่มแม่มันแก่เบิดเลย
แล้วเจ้าเต้ากับกุ้นนี่นี่เนาะ เจ้าเต้ากับกุ้นกับ
พูดกันมากเลยฮะ บ่หายหก
ผู้ก็มีเรียบร้อย
ตื่นมาหวานเย็น กินหวานเย็นเหรอได้
มันคืออ้วนแค่เฮ้ย
เออเต็ม
กินเขาร้ายเว้ย
ที่ข่าวร้ายเฮ้ย
โอ้ยกินข้าวหลาย
เฮ้ยที่ข่าวร้ายเฮ้ยว่าจัด มึงแน่แข่งขามากกว่าบักหนังเฮ้ย
คือคนไทยคนนั้นอ่ะ เกิดคือจีนไปแล้วป่ะ
คืนนี่เห็ดหวานเย็นมา เมื่อคืนนี่เห็ดหวานเย็นมาหายยามบริกิน
มึงรู้เอื้อย คือเล่าครับเอื้อย
ตื่นมาเขากินเขาแล้วเขาก็ใส่โลด
จะร้านเย็นเยอะบ่เฮ้ย
มื้อหนึ่งสามเถื่อเดี๋ยวเขาก็เขามากินอีก
อืม
มีวันเย็นเขามาบ้านดู
โอ้
ไปลูกหลาไปไป
แม่เห็ดหวานเย็น
บายดีพี่น้องแข่งขาให
ไปไว้มันสวย
<laughs>
ญ่มากแต่ว่ากันบ่บ่แกว่าบ่ขาด
ไปไป บาดนี้พักกันยาวเด้อบาดนี้
แม่นพากันเตรียมเมื่อหน้า
ยาวลงไห้ลงหน้าแล้ว
ง่ายกันแล้ว
แม่นแล้ว
อ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งป้าเม้าในเด้อ
มารุ่นเดียวนี่ก็พากันเอือเอือกันแล้วบาดนี้
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะได้ทำคลิปต่อๆไป
ไม่แรงแล้วบ่ให้กินมันทุกเมื่อแล้ว
ขออวยไส้ให้พรพี่น้องทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มจงมีสุขภาพแข็งแรง
แต่ว่าเฮาคิดนะ
วิถีชีวิตประจำวันเนาะเตรียมมือให้เมื่อหน้า
ว่า มาปลูกมันปีเดียวบ่แรงนะ
เออเออพอกันคลิปหน้าเนาะสบายด
ไป ออกหน้าแล้วป่ะเนี่ย
ี